สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับผมวันนี้กับมานั่งเล่นนะครับเนาะส้มกองน้ำกันไปเรื่อยๆครับผม เออใบนี้ก็มือสองดอกนี่ของเจ้าของใส่ครับผมนี่ ของเจ้าของใส่ของหวายเทียมไป บ่ทันมีเวลาเฮ็ดครับผม หวายเทียมกับพ่อใส่อยู่ดอกเนาะครับเนาะ ผ่านการใส่นกม่านประมาณหาเทื่อ ครับนั่งได้รุ่นนี้ อ่า เป็นกล้องเจ้าของที่เจ้าของใส่นะครับเนาะ รูปร่างก็ พอดีนกครับผมบ่ใหญ่บ่น้อย นกบ่อึดอัด ประตูไม้ใบซองนี้ก็ ถ้า ถ้าลูกค้าอยู่ครับผม ลูกค้าสั่งไว้ เพิ่นกำลังหาเงินอยู่ <laughs> เงินเพิ่นบ่ทันพอเออ นี่ใบนี้ ถ้าลูกค้าอยู่ ลูกค้าบ่ทันพร้อมรับครับผมเฮาก็เอาไว้ซะก่อน เอาไว้ให้ลูกค้าเพิ่นพร้อมเพิ่นสิทักมาหาดอกนะครับ <laughs> ก็บ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะ พร้อมก็ค่อยเอา เออบ่ได้ว่า มือบ่พร้อม บ่ทันรับครับผมเอา แนวเสียบปลั๊กก็เฮ็ดอันนี้ให้ เป็นไม้ครับผมแนวเสียบปลั๊กเฮาเป็นไม้แล้วก็ ใส่ลวดเข้าไปนำ ใส่ลวดกันกันแตกครับผม ลวด สามสี่ ตัวครับยิ่งเข้าไปเป็นลวดสแตนเลส กันหัก ครับผมให้อย่างดี ประตูไม้ ครับผม สีเงาเงา เป็นหวายแท้ครับผม เออถักคือสองสามมือครับผมถักมาไล่ บ้านเก็บรายละเอียดอยู่ครับเออเดี๋ยว มือที่ส่งค่อยเก็บอ่าเสียนออก แล้วก็เก็บไปสองสามรอบแล้วครับร่นไฟน้ำ เออเก็บเก็บเสียนร่นไฟแล้วก็เหลือแต่เอามีดคัตเตอร์มา เก็บเล็กน้อยครับผม เออสีก็เรียบร้อยแล้ว เปิดปึ๊บปั๊บครับผม ข้างในเนียนขัดให้อย่างดีครับผม ละเอียด ข้างนอกข้างในเหมือนกันครับผม ข้างในเป็นสามขาครับ ขาที่สามเพิ่น เพราะว่าทางนอกสิบ่เห็นเออ ภายนอกไม่เห็นเห็นแต่ภายในครับผม เก็บรายละเอียดให้เพราะว่า ถ้ามีมันสิกสะดุดตาลายก็สิบ่ต่อเนื่องครับผมลายหวายเฮาถ้ามีข้อต่อจังซี่ สมมติสมมติมีข้อต่อจังซี่ ลายก็สิบ่ค่อยตรงกัน สิบ่ smooth นะครับสิบ่ smooth คือจัง ไร้เสาข้างนอก แต่มีเสาข้างในครับ เอา บ่เบาหลายใหญ่ห่างครับผม ไปนี่เก็บ ถ่าอาจารย์เบิ้น อืม ไว้ต่อไปครับผมเอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม เออมาฝนตกเพิ่งเซา เอากลับมานั่งเล่นกันซื่อๆดอกครับผมเอา ขออนุญาตลาพี่ลาน้องก่อนเด้อครับเด้อบาด ไปก่อนครับสวัสดีครับผม